กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะฝัน กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมสนับสนุนความฝันกีฬาไทย
ร่วมส่งเสริมกีฬาไทยไปกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
วันนี้ลุงไม่อยู่ตึกไทยตึกไทยใครนั่งหรือเปล่า
นรสิงห์ยังอยู่
มีนรสิงห์ไหว้นรสิงห์ก่อน
โหเราต้องสายมูด้วยนะ
นรสิงห์ยังอยู่นะ
เพราะว่าเราทำงานนายกสายมูนะไปเมาส์ลุงตู่ลุงลงกัน
ใช่วันนี้ลุงไม่อยู่ลุงลงพื้นที่ชุดเราพร้อมหมวกเราพร้อมเห็นไหมเนี่ย
นี่เราเปิดไมค์หรือยังมะเนี่ย
สวัสดีตัวทิศเลย
สวัสดีค่ะรายการตัวจี๊ดปรี๊ดข่าวมาแล้ววาสนานานุ่วมค่ะ
ยาดาสิริเดชค่ะ
แหมลืมเลยนะมัวแต่เมาส์ลุงเขา
ไม่เราวันนี้ชุดเราพร้อมไงชุดเราพร้อมหมวกเราพร้อม prop เราพร้อม
ช่วงนี้ยาดาเนี่ยต้องพร้อมสุดๆเพราะไม่ว่าจะในพื้นในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดเนี่ยยาดานี่ต้องไปตลอดเลยเกาะติด
พร้อมตกใจพร้อมตกใจตลอดเลย
โอ้โหช่วงนี้นะคิวลงพื้นที่รัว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 
ใช
ทั้งสอ่งลุงเลยแปลกเนอะ
เพราะว่ามันเรียกว่าวิ่งเข้าโค้งสุดท้ายวิ่งกำลังวิ่งเข้าไปสู่โค้งสุดท้าย
ใช่ มันเหลืออีกประมาณครึ่งเดือนเองอะประมาณ3 อาทิตย์
ก็ นับเอาแค่ว่าตั้งแต่วันนี้เนี่ยจนถึงวันที่13พฤษภาคมมีสิทธิ์หาเสียงได้แค่ถึง6 โมงเย็นไหม
ใช่หมาหอนเนี่ยฮะต้องหยุด
ประมาณนั้น เพราะว่าวันที่เช้าวันที่14อะไรเงี้ยก็ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นี่แหละนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะเห็นการลงพื้นที่รัวๆนะคะของทุกพรรคแหละแต่ว่าแน่นอนเราอะโฟกัสอยู่ที่ลุงตู่กับลุงป้อมซึ่งมีอะไรคล้ายๆกันจะเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่เขาแอบสืบกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่รู้นะจะเห็นแบบว่าพลเอกประวิตรเนี่ยวันก่อนเนี่ยมีลงพื้นที่ไปไหนนะไปแปดริ้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปหลายที่ขึ้นอีสานแล้วก็จะมานั่งรถไฟใช่ไหม
ใช
จะไป่รถไฟแวะไปเรื่อยแล้วก็ขึ้นอีสานหลายจังหวัดเลยในสัปดาห์เดียวกันนะในช่วงไม่กี่วันเนี่ยจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็มีคิว
พลเอกประยุทธ์บอกเลยว่าตอนนี้คิวแน่นคิวแน่นถึงขนาดที่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารวันพุธก็กบดานอยู่บนตึกไทยคือมันไม่ค่อยมีอะไรพฤหัสก็กบดานอยู่บนตึกไทยเอ้ยไม่ใช่พฤหัสลาราชการเลย
โอ้โห วันนี้วันที่เราบันทึกเทปเนี่ย
วันพุธกบดานอยู่บนตึกไทยไม่มีภารกิจใดๆที่เปิดเผยว่าเป็นภารกิจทางราชการส่วนวันพฤหัสเนี่ยก็คือลาราชการเลยอยู่บ้านในช่วงเช้าและช่วงบ่ายก็คือตามที่เป็นข่าวก็คือ
ไปสวนลุมพินีสวนลุมพินีกับเยาวราชนะ
ลงพื้นที่ หาเสียง ใช่
ใช่แต่ว่าที่เราจะตั้งข้อสังเกตกันก็คือนอกจากลงพื้นที่เหมือนกันแล้วก็คือสายมูเหมือนกัน
ใช่
ในวันเดียวกันคือวันพุธที่เท่าไหร่วะ19 เมษาวันที่ดาวพฤหัสย้ายเขาเรียกว่าย้ายอะไรนะย้ายี
ใช่แล้วม อะไร สุริยุปราคาอะไรสักอย่างด้วย
ด้วย ซึ่งเราก็ไม่ค่อยถนัดนะเรื่องพวกนี้แต่ว่าเราก็ต้องฟังไว้เหมือนกันเพราะว่านายกเขาเชื่อมากเราจะเห็นภาพแล้วนะว่านายกเนี่ยวันนั้นเนี่ยไม่ไปไหนเลยเหมือนเก็บตัว
เก็บตัวไม่ให้แสงพระอาทิตย์โดนตัว
นั่นไงตามทฤษฎีพอดีเลยเห็นไหมไม่ให้แสงอาทิตย์โดนแต่ว่าช่วงเย็นไปวัดไตรมิตรเลย
6 โมงเย็น
ตอนแรกเนี่ยก็เดาเอามีอยู่2วัดไม่ไตรมิตรก็วัดหงส์แหละแต่แน่นอนใช่วัดไตรมิตรเพราะว่าท่านสมเด็จธงชัย
วัดไตรมิตรวัดไตรมิตร วัดหงส์เพิ่งไปมา
ใช่เพราะว่าท่านสมเด็จพระอาจารย์ธงชัยเนี่ยเป็นพระอาจารย์หลักเลยที่คอย
ที่วัดไตรมิตร
ใช่และเป็นคนที่คอยแนะนำเรื่องต่างๆเนี่ยให้พลเอกประยุทธ์
ใช่เพราะว่า
จำได้ไหมที่ไปอยุธยา
จำได้ แต่วัดหงส์เนี่ยนั่นคือมีชัยนี่มาธงชัย
ธงชัยคือต้อง
มีชัยน่ะเจอไปแล้ว
ใช่คือต้องอะไรที่ชัยชัยมาการจะเลือกมีพระอาจารย์เนี่ยก็ดูที่ชื่อด้วยนะ
ก็นายกบอกว่าตอนช่วงสงกรานต์ผมก็ไปทำบุญมีชัยไง ช่วงหลังสงกรานต์ผมก็มาทำบุญอีก ธงชัยไง
ธงชัยปักธงธงชัยซึ่งจริงเนี่ยท่านสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรเนี่ยท่านมีจัดสวดแบบนี้มาช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ก็มีช่วงเนี่ยช่วงเรื่องดาวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้อาทิตย์ 2อาทิตย์เนี่ย
รู้สึก วัดไตรมิตรเนี่ยช่วงนี้เขาจะมี เกือบทุกอาทิตย์น่ะเกือบทุกสัปดาห์
ใช่แต่ว่าพอช่วงนี้มันเป็นช่วงสำคัญเพราะเป็นห่วงของดวงเมืองเพราะว่าเดือนเมษา21 เมษาจำไว้21 เมษาคือวันก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์วันก่อตั้งศาลหลักเมืองเพราะฉะนั้นในช่วงของเมษาเนี่ยแล้วจำได้สมัยก่อนอาจารย์วารินบัววิรัตเลอร์ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสองลุงเนี่ยเขาจะทำพิธีอะไรเนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้เพราะเขาบอกว่าเป็นช่วงดาวย้ายแล้วก็เป็นห่วงดวงเมือง
ค่ะ บัวอะไรนะบัว
บัววิรัตเลิศ
วาลิน อา
บัววิรัตเลิศ
จารย์วาลิน เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่หรือเชียงราย
เชียงใหม่
นี่นายกจะไปเชียงใหม่
ลงตู่ไปสิเชียงใหม่
ก็คือไปวันศุกร์เนี่ยไป คือเทปเราออกแล้วเนี่ยก็คือวันศุกร์
ใช่ไปเชียงใหม่ ใช่
ไป
คาดว่าจะมีห่วงหนึ่งที่นายกจะหายจากจอเรดาร์
มาสื่อไม่ได้ตามนะ
ก็ใช่ไงก็จะ
คือแจ้งเหมือนไม่อยากให้สื่อตามงั้นน่ะ
แต่คือนักข่าวพื้นที่เขาจะตามแต่ว่า เชื่อได้ว่านายกอาจจะหายไปจากจอเรดาร์ช่วงหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าโหรท่านโหรวารินเนี่ยก็เป็นโหรทั้งของลุงตู่ลุงป้อมอ่ะ
เขาเรียกว่าโหนคสช
คมช.และคสช.
คมชคสช
ไล่มาเลยนี่แหละนะเพราะฉะนั้นท่านนายกก็ไปทำพิธีเขาเรียกอะไรนะสวดมนต์นพเคราะห์เหรอ ที่วัดไตรมิตรนะวันที่ช่วงที่เนี่ยแหละดาวย้ายพฤหัสย้ายเนี่ยแล้วหมอดูบางสำนักนะพี่ดูทั้งในสื่อหลายสื่อนะก็หลายคนเนี่ยก็คือมองตรงกันว่าดูจากดวงดาวดวงชะตาดวงอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็มีเรื่องดาวพฤหัสและดาวพุธเนี่ยเขามองว่าทหารยังจะคงเป็นผู้นำอยู่อันนี้เขาเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อว่าเขามองว่าทหารเนี่ยมันก็ไม่แน่ก็ระหว่างลุงตู่หรือลุงป้อมแต่แนวโน้มเนี่ยอาจจะเป็นลุงตู่มากกว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
ยาดาเองอะนะ
นะ
<laughs> ไม่ได้เป็นโหนไม่ได้ความก็เชื่อเช่นนั้นก็เชื่อเช่นนั้น
แต่จะเห็นได้ว่าในขณะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยไป วัดไตรมิตรสวดมนต์นพพระเคราะห์พลเอกประวิตรลุงป้อมลงพื้นที่8 ริ้วก็คงวางแผนไว้แล้วว่าจะไปหลวงพ่อโสธรแล้วก็
หลวงพ่อโสธร
ไปสวดในห้วงนั้นพอดีเช่นกันเพราะสองลุงนี่ยังไงเขาก็มูทั้งคู่ เนอะเหมือนใช้มูสู้กันด้วย
เราเริ่มรายการยังเนี่ย
นี่เราเริ่มไปแล้วยาวเลย
เราเริ่มไปแล้วใช่ไหม
ใช่
จิกข่าวจี๊ดกันยาวๆมาตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหม
อ่ะ นี่เราแค่เกริ่นเรื่องมู
เราเกินแล้วเหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่องของยุทธศาสตร์ของสองลุงในการสู้
ใช
หาเสียงเลือก่ตั้งแล้วก็การสู้ศึกการเดินเกมจัดตั้งรัฐบาล
ยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยมีลุงตู่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตอนนี้เนี่ยเขาปรับกลยุทธ์ใหม่
ใช่
ช่วงใกล้โค้งสุดท้ายเขาเริ่มปรับเขาเริ่มตั้งสติได้ว่าฉันขึ้นเวทีปราศัยเวทีใหญ่แล้วไม่ได้รับการตอบรับ
ก็ใช้วิธี
ก็เลยใช้วิธีการเดินเนื่องจากว่าตอนที่ไปเดินที่จตุจักรไปเดิน ต่อข้าวสารจตุจักรตก ตลาด
นี่
บองมาเช่
เรียกเป็นคนโบราณเลยตรอกข้าวสาร
ตรอกข้าวสาร
เขาเรียกถนนแล้ว
ตอกข้าวสาร
<laughs> พวกรุ่นเก่าๆเขาก็เรียก
เอาเป็นว่าการเดินลุงตู่ได้รับความนิยมเยอะ ได้รับการกรีดกราด
ใช่ไง
ความรู้สึกไงความรู้สึก
ใช่อันนี้เราลุยเลยแล้วกันเพราะว่าพอพลเอกประยุทธ์ไปให้ฉีดน้ำถนนข้าวสารเนี่ยคือเราจะเห็นนะว่าแรงฉีดน้ำจากปลายกระบอกปืนเนี่ยอัดเข้าหน้าเนี่ย
บอกเลยว่า
โอ้
มันมีทั้งคนสะใจคนรักและคนแบบ
สะใจ ใช่
ทั้งคนรักและคนชังอ่ะลุมกันสาดให้สะใจไปเลย
เอางี้ แต่คนที่ฉีดหน้าเนี่ยไม่น่าจะใช่คนรัก
วัยรุ่น
อาจจะเป็นคนที่เฮ้ยมาให้ฉันฉีด
<laughs> ไม่
ซัด
ยาดานะอ่ะบรรยากาศในวันนั้นนะวันสงกรานต์ที่ลุงตู่เนี่ยไปเล่นน้ำที่ต่อข้าวสารไปร่วมฉลองสงกรานต์น่ะที่ต่อข้าวสารขออนุญาตใช้ต่อข้าวสาร
เรียกได้ไม่เป็นไร
ปรากฏว่าลุงตู่เนี่ยนะโอ้โหคือแบบว่าไม่ได้มีในสคริปต์ที่จะไปในวัน่นั้น
ใช พี่เนี่ยไปไม่ทันเลยอ่ะเตรียมตัวไม่ทันเลย
สคริปต์มันเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางไปที่วัดระฆัง ช่วงนั้น
ใช่
คือไปวัดแรกก่อนไงวัดอะไรนะ
ไปนี่ก่อน คนละวัดเลย
ชัยยะชะชัย
พิชยติการามคลองสาน
นะ เสร็จแล้วก็ไปวัดหงส์
วัดหงส์แล้วก็มาวัด
ระหว่างวัดหงส์นั่นแหละหลังจากโดนที่ท่านเจ้าคุณมีชัยซัดกระบาลต่อซัดน้ำมนต์ สาดน้ำมนต์
ให้พร
ให้พร ระหว่างนั้นน่ะคิดได้ กระซิบบอกทีมงานเฮ้ยเฮ้ย ต่อข้าวสารเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะโดนนักข่าวถามด้วย
แล้วก็ไปโดนวังแล้วก็ไปที่วัดระฆัง ยาดาก็ไม่คิดว่าจบภารกิจตรงนั้นบ่ายสองบ่ายสองขึ้นจบแล้วโอ้โห
ต้องไปเดินตลาดวังหลังอีก
คงจะเหนื่อยแล้วคงจะไม่ไหวโทรมแล้วนี่ก็ถือว่า นายกเปิดประชาธิปไตยใบครึ่งตามที่ตัวเองบอกแล้วใบครึ่งแล้ว
ใบครึ่งใบครึ่ง มากกว่าใบมากกว่าเต็มใบแล้ว
ปรากฏว่า สังหรณ์ใจกระซิบถามรปภหน้าหยกของพลเอกประยุทธ์ เอ้ยเจมส์อุ้ยอุ้ยไม่ได้ชื่อเจมส์นะเอ้ย
เจมส์บอนด์แล้วกัน
เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์ เดี๋ยวท่านนายกจบภารกิจแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นายบอกว่าจะไปต่อข้าวสารต่อจะไปถนนข้าวสารต่อ พูดจริงพูดเล่น นายบอกมาอย่างนี้ครับ เอาละสิยาดามองซ้ายมองขวาบอก ส่งสัญญาณบอกทีมงานข่าวทั้งหลาย ทิ้งนายกตรงปากตอกนี่แหละเราขึ้นตุ๊กตุ๊กกันไปเลย
ไปรอ
ไปรอเลยจับตุ๊กตุ๊กกันตรงนั้นกระโดดไปก่อนไปรอก่อนเลย พอไปถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยโอ้โห วัยรุ่นลงองค์ วัยคะนองลงองค์เลย
องค์ลง
องค์ลงลงองค์องค์ลงนั่นแหละพอไปถึงปุ๊บเนี่ยนะก็เดินแบบสไตล์นายกกันนะยังเหลี่ยมนิดนึงเดินเดินเดินทำเป็นทักเป็นทายเป็นคุณจะไป
โดนเลย
คุณจะไปทักทายแบบนั้นไม่ได้ถนนนั้นน่ะ
โดนเลย โดนเลย
คุณโดนยิงพอเขาตั้งตัวได้ว่าเป็นนายกเท่านั้นแหละลุงตู่ว่าตั้งตัวได้ว่าเป็นลุงตู่ ทีนี้ล่ะบอกโอ้โห
อัดกันเต็ม
สาดน้ำกันเข้ามาพลเอกประยุทธ์รู้สึกไม่ยอม ถูกลุมอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้
เอาไปซื้อปืนมา
ไปหาปืนเอาใหญ่ที่สุดมา ไปหาปืน ฉีดน้ำไม่ทันไม่ทันใจอีกน้ำไม่ออก
ใช่โอ้โห
โดนเข้าไปแบบว่าพอเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นน่ะรู้คือเขาก็มองว่าอะไรมันมีกงมีกล้องแล้วมันเย้ยวเย้ยวอะไรกันอยู่ก้อนตรงนั้น
นักข่าวก็ล้อม
ไอ้คนที่เดินอยู่ปลายถนนยาดาก็เดินล่วงหน้านายกไปพักนู่นน่ะ10-20 เมตรก่อนเพื่อไปดูสังเกตการณ์พอเขารู้ไปเฮ้ยลุงตู่เฮ้ยเฮ้ยลุงตู่เฮ้ยมึงพร้อมไหมมึงพร้อมไหมมึงพร้อมไหมปืนน้ำพร้อมไหมเขาเตรียมเลยซัดลุงตู่เต็มที่เลย
โอ้อัดเข้าเต็มเต็มหน้า
แต่คนต่างชาตินะเขาตื่นเต้น
ใช่เดี๋ยวนายกนะ
พอรู้ว่าเขางงเป็นใครพอบอกเป็น
Prime Minister
Prime Minister เขาบอกโอ้ Amazing
เอาสื่อต่างประเทศเขาไปลงเลยว่า Prime Minister ของไทยแลนด์เนี่ยไปเล่น
Amazing
Water Festival ที่ข้าวสาร
Amazing ตรงนี้ว่าเขาบอกว่าผู้นำประเทศเขาไม่มีหรอกแบบเนี้ย
บ้านเขาไม่มีสงกรานต์ไง
บ้านเขาไม่มี <laughs> ไม่หมายถึงว่าเขาไม่มาเล่นอะไรแบบคือไม่มาเดินเล่นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่บ้านเรานะมันมีวัฒนธรรมที่แบบว่าแบบนี้ไง
อ๋อ ใช่แต่ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์ไงถามว่าถ้ายังเป็นนายกอยู่ในห่วง8 ปีเนี่ยคงไม่น่าจะมา
แต่งง ต่างชาติอะเขาเรียกลุงตู่ว่าไงรู้ไหม
ว่า
ลุงตู่ลุงตู่เรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยลุงมีคำว่าลุงด้วยนะเราก็งงคนไทยป่ะวะไม่อะแล้วเขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษแต่มีคำว่าลุงตู่ลุงตู่
ใช่ใช่ เขาก็เรียกลุงตู่อ๋อ
เขาก็เรียกตามคนไทยสรรพนามคนไทยเรียกอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าวันนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่า15 ปีแล้วไม่เคยที่จะมาสัมผัสที่ถนนข้าวสารต่อข้าวสารแบบนี้เลยตอนสมัยเรียนเป็นนักเรียนนายร้อยหรือเป็นอะไรก็ไม่เคยมา
ใช่เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นสงกรานต์ข้าวสารแหละ
ไม่เคยได้มา ใช่
นะ
เนี่ยบอกแล้วว่าให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าหาประชาชนแบบนี้ตั้ง8 ปีแล้ว
ใช่ตั้งแต่แรกๆอ่ะ
ถ้าคุณทำมาตั้งแต่แรกๆเนี่ย
ใช่ป่านนี้ใช่
ประชา อะไรลูกไก่ในกำมือจะไปไหน
ใช่เพิ่งมาลงคือแต่ว่ามาลงตอนนี้ถามว่าคะแนนบวกก็มีนะเพราะว่าพวกที่ด่าน่ะก็บอกเฮ้ยโอ้โหมาก็อย่างนี้อ่ะใจอ่ะถือว่าใจพลเอกประยุทธ์อ่ะ
ก็มี อืม อ่า ใช่
ช่วงหนึ่งเห็นไหมตอนที่ยังไม่ได้ปืนช่วงให้ไปหาปืนอ่ะ
ขำ ใช่
ใช่ไหม
ตอนนั้นน่ะขำมากที่ทำมืออย่างเงี้ยเนี่ยดูว่า
มา
สาดกันเข้ามาเลยสาดกันเข้ามาเลย
ยินดี มาเลย แบบโอ้โห
ตอนแรกก็ใส่แว่นแว่นเอาไม่อยู่ตาแดงก่ำเลย
ใช่โอ้โห
คึกมากกว่านั้นเนี่ยพอเสร็จแล้วชวนเราวิ่ง
ใช่ แ
ที่ริมถนนอีก
ล้วก็ไม่ลืมนะพอช่วงที่แบบมา
<laughs> สองนี่
ท่านี้ไม่ลืมการหาเสียง
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมการหาเสียงและ MC เขาเรียกอะไรนะทีมพรรครวมไทยสร้างชาติมาแล้วลุงตู่เบอร์22โอ้โหจะว่าลุงตู่มาตรวจจะมาตรวจสงกรานต์ก็ไม่ใช่แล้วมาหาเสียง
อย่า อย่า อย่าได้แล้วใช้โทรศัพท์ถ่ายตอนแรกใช้ไอ้ถุงพลาสติกหุ้มหมายที่เขาหุ้มโทรศัพท์ไม่ให้เปียกนะเอาไม่อยู่ไม่สนุกคือกดมันไม่เราใช้โทรศัพท์ไม่คล่อง
แล้วน้ำเข้าไหมอ่ะ
คือภาวนาให้เข้าเหมือนกันจะได้เปลี่ยนโทรศัพท์มันไม่เข้ามันทนมันทนไม่งั้นออฟฟิศเสียค่าโทรศัพท์ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย ใช่แล้วพวก iPhone เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ iPhone น้ำก็ไม่เข้าแล้วเขาก็ถ่ายกันมาแต่โอเค
มันทนไหมเราก็ถ่ายโคมโคมมาปากก็พูดมันไล่แล้วโทรศัพท์พังแล้วพังหมดแล้วเนี่ย
ได้ยินในคลิปอยู่
เออ ใช่ใช่ชิบหอยแล้วจากคำนี้ออกไปเลยอ่ะโทรศัพท์พังแล้วมั้งเนี่ยไม่พังอ่ะ ทนน่ะ
ทนเกินเหตุต้องเอา
ทนพอๆกับประยุทธ์เลย
ต้องเอาลงพื้นแล้วกระทืบกระทืบนิดนึง
อยู่ทน อยู่ทนพอกับประยุทธ์ <laughs> โทรศัพท์เออ
โอ้แต่เรียกได้ว่าก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศแม้ว่าจะเป็นรักษาการนายกแต่ว่าก็นะไปเข้าถึงเลยแล้วทำให้โอ้เขาเรียกว่าอะไรตอกข้าวสารยิ่งเป็นตอกบ้าง
ใช่ ตอก
ถนนข้าวสารยิ่งเป็น
วัยนี้มันต้องตอกแหละพี่
ใช่ยิ่งเป็นที่สนใจนะ
คือมันมีคือพลเอกประยุทธ์เขาเลือกไปในช่วงเวลาเขาเรียกว่าช่วงเวลาบ่ายสามบ่ายสี่เป็นช่วงที่คนแบบว่ากำลังเริ่มจะทยอยเข้ามาเล่นเล่นน้ำกันในช่วงนั้นแต่ก็ยังไม่แน่นกันไปเรียกว่าอยู่ในช่วงของคนเดินเข้าคนเดินเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยเพิ่งเคยเห็นพลเอกประยุทธ์ลุกเปียก แบบหน้าแปลกไปเลยเนาะ
อุ้ยเปียก เปียกไปยันเกงในเลยวันนั้นน่ะ
บ้าเปียกทั้งตัววันนั้นน่ะเขาเรียก
เออก็เปียกไปยันกางเกงในไง
ก็ใช่ไงมันหูแบบขนาดนั้น
เสียทรงเลยผมอะเสียทรงเลย
ใช่คือเราเห็นรูปที่ส่งกันมาเฮ้ยลุงตู่หน้าตาแบบแปลกอ่ะคือที่ผ่านมาเราก็จะเห็นอ่ะผมแหมเซ็ตทรงหล่ออันนี้แบบโหแต่
หล่อไงทรงหล่อทรงหล่อ ทรงลู่เลยวันนั้น
หน้าแกเข้มเนาะคิ้วโค้งหน้าแกเข้มอ่ะ
ไม่เขาเป็นคนคือคนโบราณน่ะคิ้วจะดกหนาแล้วก็ขนคิ้วยาว
ใช่ แต่ก็จะเห็นความแก่ที่มากขึ้นชัดเจนขึ้น
อันนั้น ยังไม่แก่เขาบอกแล้ว
ก็นี่ไงเขาเลยชวนวิ่ง
สมองฉัน สมองฉันยังใช้การได้อยู่ฉัน
ฉันแต่
คือวันนั้นไปบอกว่า
ยังไม่บวช
นักข่าวไปแซวไงว่า
ว่าเดี๋ยวจะบวชไหม
แก่ไปอะจะบวชไอ้คือบอกว่าจะบวชไหมในอนาคตจะบวชไหม
จะบวชอีกไหม
นายกก็บอกบวชมาตั้ง3-4วัดสี่ครั้งแล้ว
บวชมา 4 ครั้งแล้วตั้งแต่เป็นเณรครั้งหนึ่งแล้วก็บวชฤดูร้อน
สี่ครั้งแล้ว ยาดาก็เลยแล้วจะให้บวชแกก็ถามว่าจะให้บวชเหรอบอกเอ้าก็เผื่อแก่ๆท่านนายกก็จะบวชเอ้ยฉันยังไม่แก่
สมองยังดีอยู่ยังรับยังเพื่อชาติบ้านเมืองได้อีกพอสมควร
สมองยังทำงานได้ เครื่องหันมามองตาเขียวว่าแก่
ใช่ ก็ใช่ไงพอมีคนแซวว่าไอ้หน้าตานายกคงรู้ตัวเลยว่าตอนเปียกนี่คงโทรมน่าดูอ่ะแล้วก็ก่อนขึ้นรถก็ชวนวิ่งไม่ใช่เหรอโชว์ความฟิตไงว่าฉันไม่แก่
หาเรื่องถ้ากลิ้งไปแล้วจะรู้สึก
ใช่แล้วรองเท้าลื่นเลื่นีลื่นเลื่นแต่ก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรไงก็วิ่ง
เข่าแข้งก็ไม่ค่อยจะด ขนองไงขนองรู้ไงว่ารปภ.ทำงานหนักแน่วันนั้น
โชว์ เออ
ไอตัวอ้วนรปภ.ไอเจ้าเอกหรืออะไรของพวก
เออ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 
วิ่งประกบเอานายนอกสคริปต์อีกแล้วนายนอกสคริปต์วิ่งเราก็ต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ แหมใครเอาหาเอานี้ในชีวิตคนเราพลเอกประยุทธ์อ่ะถ้าเอาในแง่ของมันการเป็นตัวตนมนุษย์คนหนึ่งอ่ะนะโอเคเป็นนายกก็จริงแต่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งหรือว่าคนไทย
ไม่ใช้เองไม่มีใครเขาห้าม
คือไปกลัวเกินไปว่าจะไปเจอม็อบเจอคนนั้นคนนี้ต่อต้าน
เข้าเรื่องนี้เลยพอพี่พูดกันดีนึกปี๊ดขึ้นในสมองมาเลย
เออ เออ เออ
กลัวนั่นกลัวนี่
เออ
ตอนนี้ท่านหัวหน้าพรรคก็กลัวนั่นกลัวนี่ท่านเลขาพรรครทสชรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
คุณตุ๋ยพีรพันธ์เนี่ย
กำหนดการกว่าจะคลอดกว่าจะเบ่งออกจาก
โอ้โห
กว่าจะ คลอดออกมาให้สื่อมวลชนได้เห็นว่าไปไหน
รับแล้วรับอีก
รับลวงลึกอยู่นั่นแหละจะใช้รับลวงพรางเกรงใจพี่
<laughs>
รับลวงลึก ลึกลวงลับอยู่อย่างนั้นแหละ
รับลวงหลอกรับลวงล่อรับ
คือแบบว่า
ล่อล่อ
ออกมาเนี่ยนะออกตอนไหนรู้ไหมออกตอนกลางคืนที่วันเนี้ยเนี่ยจะไป
ใกล้ๆ
ออกตอนกลางคืนคือคุณต้องเข้าใจบริบทคุณต้องเข้าใจธรรมชาติของสื่อ
จะไปกลัวอะไรนักหนา
คือใช่อันนั้นจะไปกลัวอะไรนักหนาคุณเป็นนักการเมืองแล้วคุณเป็นประชาธิปไตยใบครึ่งแล้ว
ใช่
ทำใบครึ่งให้ตามที่ตัวเองบอกหน่อย
อย่างมากเขาก็แค่ชู3 นิ้วใส่หรือตะโกนโหวกเวกแค่นั้น
มันเป็นธรรมชาติ คนตั้งเอาอย่างไปเดินที่
สามตลาด
จตุจักร สามตลาดอะบองมาเช่จตุจักรอตกอะ3 นิ้วยาดาพูดจริงๆมีไม่ถึง5 คน
เออ
รวม3 ตลาดนะ
เออ
คุณจะไปอะไร
ใช่แล้วเขา
มันก็สีสันประชาธิปไตย
ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้มาวิ่งมาจะทำร้ายร่างกายเขาก็แค่เชิงสัญลักษณ์
อตกเห็นอยู่คนหนึ่งสองคน
เออ เออ
จตุจักรเห็นอยู่2 คน3 คน
ใช่
จุดละคนคนคือแบบว่าเขาก็ยืนของเขานิ่งๆเขาไม่ได้มารุกไม่ได้มาทำร้ายอะไร
ใช่อย่างมากร้านไหนเขาไม่ชอบลุงตู่แบบไม่ชอบจริงๆเขาก็ไม่ต้องมาไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะร้านนี้
ใช่ไม่ต้องมา เขาก็ คือเอาจริงๆนะ พอเจอ กลุ่มต้านไม่ใช่กลุ่มต้านคนต้านเราใช้คำว่าคนเพราะมันน้อยมากๆคนต้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของประชาธิปไตยมันต้องมีคนเห็นต่างบ้างคนรักคนเกลียดเป็นเรื่องปกติรักทั้งหมดน่ะมันก็เผด็จการไปไหม
อืม อ่า เออ
ทีนี้เนี่ยพอมาเจออตกเจอคนต้านปุ๊บมาที่จตุจักรเป็นไงพี่
โอ้โห
มาเจอคนต้านยืนอยู่ตรงประจันหน้าที่ตัวเองยืนอยู่
เออ
ทีนี้นะหาเสียงเหมือนผีหลอกอะ
เออ
เดินไวมากพี่
เออ
เดินยังก็วิ่งหาเสียงอะ จนแบบว่าอะไรรู้ไหมแซวกันนักข่าว กลัวชาวบ้านเขาจะนึกตั้งสติทันมั้งว่าตัวเองมาหาเสียงกลัวคนนึกนะอัพประยุทธ์กลัวคนลุกต้านมั้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ว่า <laughs> อ๋อ
เดินเร็วเดินเร็วมากเดินเร็วจนแบบว่า จนแม่ค้าพ่อค้าที่ขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดจตุจักรใครมาใครมาผ่านไปไวๆ
เออ
บอกอ๋อลุงตู่ลุงตู่ เขามาหาเสียงเขาวิ่งหนีอะไรน่ะ
เออ
งงมาก
ไม่แวะทักไม่แวะทาย
คือแบบว่าวูโดนวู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 ไปอย่างเงี้ย
เออใช่มันมีช่วงหนึ่งที่เดินแบบเป็นแผงเนี่ยเร็วเลย
งงมากเลยเราก็บอกเฮ้ยจะรีบไปไหนอะ
เออ
จะรีบไปไหน
กลัวเจอ3 นิ้วอีกรอบหนึ่ง่
ก็ใช คือเพราะว่าตลาดจตุจักรมันหลากหลายไงวัยรุ่นเยอะอะไรเยอะคนรุ่นใหม่เยอะก็คือแบบว่าคือใจก็อยากจะไปหาเสียงอยากจะไปอะไรอะแต่ใจอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากจะเจอสิ่งปะทะในทางลบเดี๋ยวภาพมันจะออกมาไม่ดีแต่หน้าที่ก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่คนรุ่นใหม่เยอะ เออ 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 ไม่แล้วอย่างหนึ่งคืออะไรว่าลุงตู่เขาเป็นคนที่จำได้ไหมเวลาไปเจอต่างจังหวัดอะใครชูนิ้วตะโกนเอาไปสู้เขา
สู้ ไปบวกไปบวก
เออไปตะโกนนะคะทำไมอะไรไงแล้วท่าน
ไปบวก
ในนาทีนี้เนี่ยแบบไปตะโกนหรือไปอะไรอ่ะมันจะยิ่งไปกันใหญ่นายกก็เลยเลือกที่จะต้องเดินเร็ว
ใช่ ต้อง เลือกเดินเร็ว
เออ
เดินเร็วไม่รอใคร
เออ
เลยเจอเทคนิคใหม่ของท่านปืน
เออ
ชื่ออะไรนะ
ชโยชโยอะไรนะ
หม่อมชโยทิชโย
ชโยอะไรสักอย่างนี่แหละเรียกชโยแล้วกันหม่อมชโย
เป็นทีมเศรษฐกิจ
เออ
หม่อมชัยโย
เออ
ทีมเศรษฐกิจของพรรครวมไทยสร้างชาติ
เออ
ใช้วิธีการ ลุงตู่เดินอยู่นู่นประมาณ100 เมตร
เออ
200 เมตรมานั่งกินน้ำกินกาแฟรอ
อ๋อ
พอลุงตู่มาถึงลุกต่อไป
อ่า
ไปอีก 100 เมตรอะไรประมาณอย่างเงี้ย
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าคุมเชิงหรือ
คุมเชิง
ถ้า
ตรงลงไปหาเสียงหรือ
ใช่
สไตล์หาเสียงสไตล์ไง
เหมือนกับว่าถ้าอยู่ในสนามรบก็อยู่บนภูดูเขากัดกันเออ
เขาไปดูเศรษฐกิจว่าขายดีไหมอะไรไหมเขาก็ไปนั่งอุดหนุนอะไรอย่างงี้แต่ยาดางงวิธีการหาเสียงรูปแบบใหม่คือไปให้ไกลไปให้ไกลวงหาเสียง
อ๋ออ๋อ อ๋อ เออ อันนี้ถ้าภาษาเราเรียกว่ากินแรงเพื่อน
หาเสียงรูปแบบใหม่
เออ
ของทีมเศรษฐกิจ
เอาเขาเป็นอีกเขาเรียกว่าเขาเป็นอีกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอีกเลเวลหนึ่งอ่ะเขาจะมองด้านเศรษฐกิจ
ไม่มันหาลุงตู่เขาเป้า22อยู่ตรงนู้นนู่นพ่อไปนั่งอยู่ตรงนู้น
ไม่แต่พอจตุจักรแล้วรองสุพัฒนพงษ์อยู่ป่ะ
ไม่ฉิวไม่เห็น
อ๋อเพราะว่าแกมาตอนแรกตอนตลาดบองเห็นตลาดบองมั้งใช่ไหม ตลาดบองอ่ะเอ้ยตลาดแรกก็บองเออนั่นแหละ
ตลาดแรกบอง
เออนั่นแหละ
ตลาดนี้ปืนมา
ใช่เขาคงจะแบ่งกันแล้วแหละว่าเอ้ยเราดูคนละตลาด
แบ่งกันแล้ว เดินไม่ไหว
เออ
เดินไม่ไหว
เอาอย่านะแต่สามเสือเศรษฐกิจเขาโผล่ในคลิปนะลุงตู่ลุงสุพัฒนพงษ์และลุงปืน อยู่ในอะไรนะหาเงินเป็นอะไรนะหาเงินได้ใช้
หาเงินมือยาวมือยาว
มือยาวหาเงินได้ใช้เงินเป็นโอ้
มือยาวหาเงินได้ใช้เงินเป็น
ไม่ คนคิดก็โอนะเพราะว่านายกอ่ะโดนด่าอยู่ว่า
รู้ไหม ได้ข่าวว่าเป็นทีมท่าน
ได้แต่ใช้เงิน
ทีมเศรษฐกิจของเขานี่แหละ
เออ ก็
ท่านสุพัฒนพงษ์เนี่ย
สุนะเขายกไปยกทีมเขายกไปทั้งทีมทั้งยวง
ทำ เป็นคนทำคลิปนี้ออกมามีทีมงานทำคลิปนี้ออกมา
เออก็ของ ไอเดีย เขามีอยู่แล้ว
แล้วบอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยรวมไทยสร้างชาติที่เราบอกว่าโค้งสุดท้ายเนี่ย
มาเป็นซีรีส์
เขาจะมีแคมเปญในการ พาลุงตู่เนี่ยไปหาเสียงแบบเดินเข้าหาชุมชน
อ่า
เดินตลาดนั้นตลาดนี้ในจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆ
เออมันต้องแบบนั้น
กรุงเทพนี่เดินบ่อยๆอยู่แล้วจะไปปิดท้ายที่ พระเจ้าตากสิน
เออใช่
อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินแล้ว
อืม
จะมีคลิปออกมาคู่เพราะเขาบอกว่าโลกโซเชียลตอนนี้มันสื่อสารได้ดี
ใช่
แต่เวทีใหญ่ๆลุงตู่จะขึ้นน้อยมากเพราะว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับเวทีใหญ่
ใช่ เพราะเวทีใหญ่มันเป็นการเกณฑ์คนมาฟังมากกว่าไง
ก็เลยต้องปรับกลยุทธ์ให้ลุงเดินไปอย่างน้อยเนี่ยเดินไปคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่มันก็ไปได้เรื่อยๆแล้วคนก็กรีดกราดกรีดกราดแล้วก็อะไรรู้ไหม
อืม อืม อ่ะ
มีคนมาเซลฟี่ถ่ายรูปอย่างน้อยก็ดราม่าบนโซเชียลคือแบบว่ากระจายไปได้ไง
ใช่อ่ะอย่างเราเงี้ยอย่างเราเนี่ยเราก็อย่างเราก็คิดนะว่าอย่างคนที่แบบไม่มาน็อกประตูบ้านเราเนี่ยไม่มาลงพื้นที่เลยอ่ะเราก็ไม่เลือกนะ
เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่ง เคาะหรือน็อก
knock the door เขาเรียก in English เขาบอก knock the door ก็คือมาเคาะประตูบ้านใช่นั่นแหละก็ต้องมาอย่างนี้เลยคือมันจะได้คือไอ้คนเกลียดอ่ะ
อ๋อภาษาไทยเขาเรียกว่าเคาะประตู เขาต้องเคาะประตูบ้านคือคนไทยเนี่ยไปลามาคือแบบว่าการมาเยี่ยมมาเยือนถึงบ้านมาให้เห็นหน้ามันมีความรู้สึกอุ้ย
อาจจะพอเออ ใช่อย่างน้อยก็มาให้เห็นหน้า ใช่
มาถึงที่
มันคืออย่างเช่นอย่างสมมติบางพรรคหรือผู้สมัครเนี่ยใช้วิธีมารถหาเสียงแห่ไปไม่ได้ลงมาอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกหนึ่งแล้วแต่ถ้าใครเดินเท้ามาเลยนะมัน เคาะประตูบ้านแล้วสวัสดีอะไรอย่างงี้นะมันเราใจเราอ่ะเราจะให้คะแนนเพิ่ม
จังหวัดเราลุงตู่ไม่เห็นไปทีนนทบุรีอ่ะ
ไม่เคยเลยมันใกล้ไปเปล่า
กรุงเทพก็ใกล้อยู่
แถวบ้านพี่อ่ะผู้สมัครสสยังเดินผ่านเลย ไม่กล้าเลี้ยว
ไม่ปกติเนี่ยนะยาดาอยู่บ้านเนี่ยนะนอนก็จะได้ยินเสียงโทรโข่งรถหาเสียงรถกระบะ
อืม เออเออเออ
ปากดีปากเดิมทำไมปีนี้มันเงียบว่าไม่เห็นมีใครมาหาเสียงกับเราเลย
เออ
แม้แต่ใบปลิวใบโปยก็ไม่มีพี่
เขารู้ว่าเป็นนักข่าวเขาไม่กล้า
ไม่ใช่ทั้งซอยทั้งหมู่บ้านเลย
อ๋อเหรอ เขารู้ว่ายาดาคุมไง
เอาเหรอ ถ้างั้นก็ใครเข้ามาก็
<laughs>
นะเดี๋ยวจะเป่าประกาศให้
เออ
นะ เนี่ยเขาเรียกว่าเดี๋ยวลุงตู่เนี่ยก็จะลงพื้นที่รัวๆแต่อย่างที่บอกก็คือว่าจะไม่ขึ้นเวทีใหญ่แล้วจะปรับกลยุทธ์ในการหาเสียงในการที่ใช้เดินน็อกประตูแบบที่พี่เล็กบอก
อ่า ใช่แล้วก็ในสัปดาห์นี้นอกจากลงพื้นที่กทมแล้วไปเชียงใหม่พิษณุโลกแพร่แล้วตบท้ายด้วยอุดรโอ้โห
ใช่ เขาเรียกว่า แล้วก็ไปพื้นที่ภาคใต้อีก
เพราะภาคใต้นี่เป็น
เสร็จอีสานเสร็จเหนืออีสานแล้วก็ลงภาคใต้แล้วกลับขึ้นมาที่กรุงเทพปิดท้ายที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน
พระเจ้าตากสิน เล่นเคสอีก
เคล็ดทุกอย่างเคล็ดขัดยอกหมดลุงตู่
โม
สายมูจีตัวจริงเลยตัวพ่อเลยนี่
ใช่
ตัวพ่อเลยนี่นักข่าวถามมูไหมคะวันนี้อะไรมูอะไรมูอะไรมาทำเป็นไม่รู้จักมู
<laughs> ทำมันไม่รู้แต่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
ไม่แต่ว่าสายลุงเขาอาจจะในความรู้สึกเขาอาจจะไม่ใช่มู
ทำไม เขา
ไม่ใช้คำว่ามูเขาไม่ใช้คำว่ามูแต่เขาใช้คำว่าของขลังเล่นของอะไรอย่างนี้
เป็นความเชื่อไง ใช่ ใช่คือด้วยความที่ว่าคือนี่ไงถึงบอกว่าดีอย่างหนึ่งที่ลุงไม่ค่อยปกปิดคือฉันไปทำบุญฉันแต่แค่ว่าบางพิธีไม่ให้สื่อเข้าแค่นั้นเอง
เขาไม่ได้บางทีต้องใช้สมาธิ
คือมันเฉพาะ ใช่นะแต่ว่าฉันก็ไปอ่ะฉันก็ไปไหว้พระฉันไปทำพิธีฉันสวดฉันจะโยงสายสิญจน์หรืออะไรฉันก็ไปเป็นความเชื่อ
ก็นี่ไงถึงบอกนี่คือกลยุทธ์หลักกลยุทธ์เด่นของพลเอกประยุทธ์เลย
เออ
คือเดินหาเสียงอ่ะไม่มากเท่าไหร่
เออ
แต่ไหว้พระขอพรขอคะแนนจากพระเจ้าเนี่ย
คนเชื่อไงคนมีความเชื่อและเป็น
ขอคะแนนจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย
ใช่ที่เราพูดเสมอไงว่าเป็นทหารเก่าอ่ะโอเคเป็นนัก
เวลาจะออกรบก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ลบมา ใช่สมัยก่อน
คือใจให้ได้ใจ
ใช่คือก็ถึงบอกไงที่พลเอกประยุทธ์สมัยมาแรกๆเนี่ยเปิดแหวกอกดูผ้าเป็นกองทัพอ่ะ
ตอนนี้ก็มี
ยังอยู่
ตอนนี้มีเพิ่ม
แล้วมีโอ้เขาเปลี่ยนเขาคือตามสไตล์ของทหารเนี่ยเขาจะเลือกคล้องพระให้ตรงกับภารกิจหรือตรงกับภัยคุกคามที่เป็นคือเขาจะมีการดูดวงในแต่ละช่วงเขาพวกนี้เขาจะมีเกจิคอยเตือน
สังเกตที่แหวนได้เขาจะเปลี่ยนไปตาม
ใช่ ใช่เนี่ยแหละทั้งพระทั้งแหวนหรือบางทีที่
ข้อมือ
ข้อมือเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปตามภารกิจหรือเช่นตอนนี้มีคนกระซิบว่ากำลังโดนนู่นนี่นั่นอยู่เขาก็จะปรับให้ตรงให้ถูกประมาณนั้นนี่แหละคือพลเอกประยุทธ์ เนี่ยแหละ
สายเล่นของ
เล่นของสายมูนั่นแหละเราก็เรียกว่ามูเตลูแต่นายกเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยนี่มันธรรมดาฉันก็คนไทยนับถือศาสนาพุทธก็มีความเชื่อแบบนี้
ใช่